วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบกันนะคะ เพราะว่าแม่อ้อยจะนำไปใช้ในเมนูก๋วยจั๊บนะคะ ก็เลยได้มาแชร์ให้เพื่อนๆดูทำแบบไม่ง่ายค่ะ คือซื้อหมูสามชั้นมานะคะ ก็เลือกได้ประมาณนี้ค่ะ สวยสุดแล้วในตลาด แล้วก็ นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมีดนะคะ มาจิ้ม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 แบบนี้นะคะ เนี่ย จิ้มให้เขาเป็นรู นี่นะคะ เนี่ย ที่แม่อ้อยจิ้มนะคะ ก็จะเป็นรูประมาณนี้นะคะ เสร็จนะคะ เรานำเกลือ มาทาเลยค่ะ จะไม่ใช้วิธีต้มนะคะแม่อ้อยใช้วิธีอบนะคะ นี่นะคะ ผ่าชิ้นประมาณนี้ แล้วแม่ก็ผ่ากลางตรงร่องนี่นะคะ ดู ชิ้นเขานะคะ เสร็จแล้วนำเข้า ในหม้ออบนะคะ นี่นะคะ วางลงไปเลยค่ะ หงายตัวที่เขาเป็นหนังขึ้นนะคะ อันนี้เครดิตต้องยกให้พี่สาวญาติธรรมนะคะ ที่สอนวิธีนี้มานะคะ บอกไม่ต้องไปต้มให้ยุ่งยากใช้วิธีนี้เลย พออบเสร็จนี่คือเราจะต้องนำไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ก็ขออบก่อนนะคะ อบจนเขาเหลืองอะค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ โอเคนะคะแม่อ้อยใช้เวลาอบประมาณ60นาทีค่ะ ทีนี้เราจะพักเขาให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยนำไปทอดกันค่ะ ทำง่ายๆนะคะ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากอะไรค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผึ่งเขาให้เย็นก่อน แล้วนำไปทอดกันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ หลังจากที่เราพักเขาให้เย็นนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำลงไปทอดเลยนะคะ นี่นะคะ พักให้เย็นแล้วค่ะ นำส่วนหนังเขาคว่ำลงนะคะ เราต้องหาตะแกรงมารองด้วยนะคะ เพราะว่าหนังเขาจะได้ไม่ติดในกระทะนะคะ เขาจะได้ฟูฟ่องได้สบาย ส่วนน้ำมันในนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะเก็บไว้ทำกับข้าวนะคะ ได้น้ำมันเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ แล้วเวลาทอดเราก็จะขยับเขานิดนึงนะคะ ช่วงระหว่างรอให้เขาเซตตัวให้เขาพองอะค่ะ เราก็ขยับเขานิดนึง เขาก็จะได้พองเต็มที่นะคะ นี่นะคะ จะเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะทำหมูกรอบวิธีนี้ แถมไม่กระเด็นด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่เริ่มกรอบละ นี้เดี๋ยวเราจะยกขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ ส่วนเนื้อเราก็สุกละ ทีนี้แม่อ้อยขอเอาหนังลงอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ที่ละ เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเลย ทีนี้เราก็รอพักเขาให้เย็นนะคะ หมูกรอบของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ สถานีต่อไปก็คือทำก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็เมนูอื่นก็จะมีผัดกะเพราหมูกรอบที่เป็นของโปรดแม่อ้อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ทีนี้เราไปทำก๋วยจั๊บกันต่อเลยค่ะ และส่วนที่เหลือแม่อ้อยจะใช้ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ เป็นวิธีทำที่ง่ายๆนะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ